สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 10 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าตำรวจเยอรมนีนั้นกำลังสอบสวนหาสาเหตุที่สายเคเบิลสื่อสารของรถไฟถูกตัดขาด 2 จุดซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ส่งผลให้การบริการรถไฟในภาคเหนือต้องหยุดให้บริการเป็นเวลา 3 ชั่วโมงด้วยกันทำให้ผู้โดยสารหลายพันคนติดค้างทางด้านเจ้าหน้าที่การรถไฟประณามการหยุดชะงักของการเดินรถดังกล่าวเกิดจากการก่อวินาศกรรมในขณะที่วอลเกอร์วิสซิงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ตั้งใจและมีความจงใจให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น โดยทางด้าน สื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวถึงเอกสารภายในจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการวิเคราะห์เหตุการณ์เบื้องต้นอาจเป็นไปได้ที่จะเป็นการก่อวินาศกรรมที่สั่งโดยรัฐโดยในเอกสารระบุว่าเหตุการณ์ของสายเคเบิลที่ตัดขาดนั้นเกิดขึ้น 2 จุดที่อยู่ห่างกันเส้นหนึ่งอยู่ในเมืองแฮนในรัฐนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลียทางตะวันตกส่วนอีกจุดหนึ่งเกิดขึ้นในกรุงเบอร์ลินทางตะวันออกซึ่งห่างกันประมาณ540 กิโลเมตรนอกจากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เกิดการระเบิดใต้ทะเลที่ทำให้ท่อนอร์ทสตรีม 1 และท่อนอร์ทสตรีม 2 ซึ่งเป็นทางขนส่งก๊าซระหว่างเยอรมนีและรัสเซียเกิดรอยรั่วซึ่งรัสเซียปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆแต่ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและตะวันตกเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทางด้านแอนตันฮอฟไรเตอร์สสพรรคกรีนและประธานคณะกรรมาธิการยุโรปของรัฐสภาเยอรมนีกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ารัสเซียอาจอยู่เบื้องหลังการหยุดชะงักของรถไฟเนื่องจากว่าการกระทำการตัดสายนั้นเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ที่แม่นยำมากเกี่ยวกับระบบวิทยุของรถไฟคำถามก็คือว่าการกระทำดังกล่าวก่อขึ้นโดยมหาอำนาจจากต่างประเทศหรือไม่เนื่องจากว่าการรั่วของท่อก๊าซนอร์ทสตรีมนั้นถูกชี้เป้าไปที่รัสเซียจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ารัสเซียอาจอยู่เบื้องหลังการโจมตีการรถไฟเพื่อเป็นสัญญาณเตือนเนื่องจากเยอรมนีสนับสนุนทางด้านยูเครนนอกจากนี้ด้วยความกังวลที่เพิ่มขึ้นว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของเยอรมนีอาจถูกโจมตีอีกทางด้านฮอฟไรเตอร์จึงเรียกร้องให้มีการลงทุนมูลค่ากว่า 20,000 ล้านยูโรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่างๆซึ่งรวมถึงความปลอดภัยทางไซเบอร์โดยพลตรีคาสเทนบรอยเออร์เจ้าหน้าที่ทหารอาวุโสของเยอรมนีเตือนว่าอาจมีการโจมตีเพิ่มเติมซึ่งโรงไฟฟ้าและท่อส่งพลังงานทุกแห่งล้วนเป็นเป้าหมายที่อาจจะเป็นไปได้นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับว่า สายสื่อสารรถไฟถูกตัดขาด 2 จุดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ในเยอรมนีก็เลยทำให้เกิดความโกลาหลรถไฟทางตอนเหนือนั้นต้องหยุดให้บริการชั่วคราวชี้ว่านี่อาจจะเป็นการก่อวินาศกรรมซึ่งก็เป้าหมายหลักเนี่ยครับที่มีการบ่งชี้ไปว่าผู้ที่ลงมือน่าจะเป็นรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ